สวัสดีครับ สถานีต้มแซ่บใหม่แล้วครับผม วันนี้สถานีต้มแซ่บมานำเสนอนะครับ กระดูกอกหมูนะครับ เป็นกระดูกในส่วนที่มีเนื้อติดมันติดกระดูกอ่อนนะครับ จะมีกระดูกอ่อนทุกชิ้นนะครับ เอาสามารถเอาไปต้ม ยำทอด เอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับผม ไปเช็คราคาที่ตลาดมาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า หรือร้อยหนึ่งนะครับ สถานีต้มแซ่บเรา ขายอยู่ที่โลละ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ช่วงนี้ คนตกงานเยอะนะครับ เอาไปทอด ขายตามตลาดนัดนะครับ ใครที่ตกงานก็อยากมีประกอบอาชีพหารายได้ก็ มารับได้นะครับ เอาไปทอดขายเอาไป ต้มยำขายนะครับ มีแบบสับแล้วก็ไม่สับนะครับ อันนี้แบบแบบสับแล้วนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทครับผม